สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนง ขันทองครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับทาง PwC เนี่ยได้ออกรายงานว่าระเบียบ เศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรภายในปี 2050 เนี่ย ปรากฏว่า อินเดียนะครับภายในปี 2050 นี้จะมีขนาดเศรษฐกิจนะครับวัดตาม purchasing power parity นะครับหรือว่าความ เสมอภาคของอำนาจซื้อเนี่ยจะแซงหน้าสหรัฐนะครับ ความเสมอภาคของอำนาจซื้อเนี่ยหมายความว่าเวลาเราผลิตสินค้าและบริการในประเทศหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าไปเทียบกับสหรัฐอเมริกาที่ผลิตสินค้ากับบริการเนี่ย cost มันจะเท่าใดนะครับซึ่งเป็นวิธีการวัดที่ดีนะครับจีนแซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ GDP ตามความเสมอภาคของอำนาจซื้อในปี 2016 นะครับโดยขนาด GDP ของจีนอยู่ที่ 21 ล้านล้านเทียบกับสหรัฐอเมริกา 18 ล้านล้านเหรียญส่วนอินเดียมาอันดับ 3 8.7 ล้านล้านนะครับส่วนในปี 2030 นะครับ GDP ของจีนนะครับตาม PPP นะครับจะอยู่ที่ 38 ล้านล้านสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 23 ล้านล้าน ส่วนอินเดียเนี่ยจะตามมาอันดับ 39 ล้านล้าน แต่ในปี 2050 นะครับมีการทำนายว่าจีนจะก้าวมาเป็นมหาอำนาจของโลกที่แท้จริงนะครับด้วย GDP นะครับที่ตัวความเสมอภาคของอำนาจซื้ออยู่ที่ 58 ล้านล้าน อินเดียอันดับ 2 44 ล้านล้านสหรัฐอเมริกาอันดับ 3 34 ล้านล้าน ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงครับ